สมมุติว่างูกัดปุ๊บ
ค่ะกัดที่ปลายมือนี่นะ
ปลายมือสมมติปลายมือโอเค
อ่า อืม
คราวนี้เราไม่รู้หรอกว่าไม่ต้องไปคิดเลยว่างูอะไรนะครับไม่ต้องสงสัยว่ามีพิษไม่มีพิษ
อืมอืม อืม
ถ้าเกิดพยายามสังเกตงูนะครับหรือปัจจุบันนี้โทรศัพท์ถ่ายภาพได้แล้วเราก็ถ่ายภาพมานะครับอันดับแรกที่ต้องทำก็คือนะครับพยายามเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด ซึ่งนี่โอเคเนี่ย นี่ก็คือเป็นไม้สมมติว่าโดนกัดปุ๊บเนี่ย
จ้ะ
ผมเห็นปฏิโดนผมจะหาไม้มาดามทันที
อืม
ตรงนี้ผมมีผ้าเป็นผ้าอีลาสติกตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีเป็นผ้าอะไรก็ได้นะครับแล้วก็พันไปเรื่อยๆพัน
จ้ะ อืม อืม
ไม่ให้มันเคลื่อนไหว
อืม
คือต้องเข้าใจว่าระบบการทำงานของพิษเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับระบบการสูบฉีดเลือดของหัวใจ
อืม
ยิ่ง ร่างกายสูบฉีดเลือดเร็วเท่าไหร่พิษก็เข้าไปทำงานได้เร็วเท่านั้น
อืม
งั้นในเคสงูแมวสางูกับป่าเนี่ยเขาห้ามรัด
อืม
เพราะถ้ารัดนี่มันยิ่งแย่แล้ว
เสียเนื้อ
ปัจจุบันเขาบอกการรัดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
เนื้อตาย อืม
นี่แหละก็คือว่าการที่ ไม่ให้เคลื่อนไหว
ถูก วิธีถูกที่ดีที่สุด
ถูกต้อง ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน
ค่ะ
อนาคตอาจจะมีดีกว่านี้แต่ปัจจุบันมันมีแค่นี้
อืม เอาแค่นี้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสปฏิมีโอกาสที่จะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้กับคนอื่นเนี่ย
ใช่ ใช่
มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนบุญนะบางทีก็เหมือนพอเขารู้ถูกต้องแล้วเขาก็
ค่ะ อืม
สามารถรักษาชีวิตหรือรักษาอวัยวะได้เนี่ยมันก็คือบุญของเรา
อืม อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าอันนี้คือบาง
ไม่จำเป็น
โอกาสไอ้นั่นน่ะเราจะไปหาที่ไหนละผ้าอย่างนี้
ครับ ถูกต้องครับ
ผ้าอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ผ้าขาวม้ามีก็
อืมผ้าปลาขาวม้าเสื้ออะไรที่มันเนี่ยได้อืม
ใช่ครับถูกต้องครับ